อืม โอ้เชียร์เปิดคลิปมาก็โฆษณามาเลยเหี้ยโอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันใน part สามนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไปฟาร์มมาแล้ววิ่ยตอนนี้เลเวลสิบหกแล้วทุกคน โคตรเฟี้ยว คือมันโชคดีด้วยแหละ มันมีคูณสองเลเวลอะแล้วเนี่ยพ่อค้ามาพอดีเลยเออ วันนี้เนี่ยผมว่าผมจะเออทำเป็นชั้นสองนะ แล้วก็ทำเป็น island scanner เว้ย เออ วันนี้อะไรขึ้นบ้างเนี่ย plank scrap โอเคได้เลย ผมชอบอย่างนี้ นี่แหละผมทำกล่องไว้เออเรียงนี้ แยกประเภทด้วยนะ เป็นไงโคตรเฟี้ยว เออเก็บไว้ที่กล่องสักห้าสิบอันแล้วกันนะ เดี๋ยวไม่มีไม้สร้างบ้านนะ แต่ไม้หาง่ายอยู่ แล้วก็เอา scrap ไปขาย คือ scrap ผมเอาไป craft แก้วแล้วไงทีนี้เหลือนิดเดียวแล้วเชื่อชิบหายแล้วมิวมีตังพอไหมนะ แต่ผมขายก่อน ขายเลย สี่ร้อยโอเค จัดไป ไม่รู้พอไหมเนี่ย เรดิโอใช้ แล้วก็นี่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  supply power ไมโครเวฟโอ้สามร้อยห้าสิบหาตังค์เพิ่มก่อน อ่ะ พอไหมเนี่ย เชี่ยนิดเดียว เอาไปขายเอา ไม่เอาอึ๊บ โอเค ครบแล้ว แล้วก็ มาเลย ป้าบไมโครเวฟโอเว่นเรียบร้อยฮะทุกคน ไปเลยลุงมีอะไรซื้อไหม อันนี้ อุ้ย pumpkin seed ผมก็อยากได้นะ เอาหน่อยไหมอ่ะอันนี้ double barrel เฮ้ยผมได้ pumpkin seed ว่ะเดี๋ยวห้าร้อยเลยเหรอพี่ มีตังค์ไหมเนี่ยกูสองร้อยสองร้อยห้าสิบห้าร้อยเลยเหรอพี่ลดหน่อยได้ไหมโอ้โห มีอะไรขายไหมเนี่ย ผมอยากได้นั่นน่ะ อยากได้ เออ อยากได้ pumpkin seed อ่ะ เออช่างช่างมันตกปลากินก็ได้ Say goodbye bye bye พี่ โอเค นอนก่อนคืนนึง มันมืดครึ้ม มองไม่เห็น โอเค มาดิไปไหนน้อง ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็นบันไดตรงนี้ละกันเนาะ นี่ไง แล้วมันปลดล็อกสูตรครับมาเพียบเลยเห็นไหมโคตรเฟี้ยว ชิบหายกูไปขายเขาหมดแล้วนี่หว่าเจ้ยเหลือสิบหกอันบ้าบอ มีอะไรเอามาก่อน ตอนเนี้ยอย่าบอกได้หมดหมดเลย โอ้ยฟุ่มเฟือยจัด คือไม่มีตังค์ไง ต้องต้องหาตังค์เว้ย ถึงมันจะคือเปลือกหอยก็มาไม่ไม่ไม่นี่ ใช้สร้างเว้ย มาปึ๊บวางผมว่าจะขึ้นไปชั้นสองตรงประมาณตรง ตรงฝั่งเนี้ย แล้วก็ทำเป็น ไม่ดีกว่าทำขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะนี่ เอาสักตรงนี้ ดีไหม ขยับไปหน่อยโอเค ตรงนี้เลย สวยจัด เวลาขึ้นก็เดินอ้อมมาขึ้นอย่างนี้ลำบากไหมมันจะลำบากเนาะแล้วเขาใช้อะไรอะ roof ใช่ไหม หรือว่าเขาใช้แบบนี้เลยฟลอร์อย่างนี้ปะไม่ใช่ใช่ไหม มันต้องเป็น roof สิ นี่ไงแบบนี้เลย ceiling เหรอ เรียก ceiling เหรอเกมเนี้ย ต่อดิเว้ย ต่อดิพี่ อึบ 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 เฮ้ย ได้เยอะอยู่ หมดละ อะไรหมดอะเชือกหมดใช่ไหม โอ้ ชิวๆ เดี๋ยวหาเชือกเพิ่มด้วย มานี่น้อง โอ้ย ลืมไปฉลาม แต่เราก็จะลงน้ำทุกทีเลยปะโถ อึบ โคตรเฟี้ยว ได้ชั้นสองแล้วเว้ย เอ้ย เดี๋ยวดูไอ้นั่นดิ บลูพินน่ะ นี่ คัดได้แล้วปะ มอนิเตอร์ printer umbrella เฮ้ย เราขาดมอนิเตอร์ทุกคน ผมขาดมอนิเตอร์ครับ อุ้ย อะไรเนี่ย โฆษณา ออกไป เอ้ย ไม่ซื้อ อือ แม่งเอ้ย ขาดอันเดียว เดี๋ยวต้องรอพ่อค้ามาอีกรอบหนึ่งทีนี้มันน่าจะ เอ่อ น่าจะขายมอนิเตอร์ได้อีกรอบหนึ่งอะ เดี๋ยวต้องรอมาอีกรอบเว้ย พ่อค้า โอเค ถ้างั้นเรามาทำ เรามาทำชั้นสองให้เสร็จดีกว่า โอเค ฟาร์มทรัพยากรก่อน เมื่อกี้ทรัพยากรแห้งเลยเว้ย ใช้สมดหลอด เอาไปขายหมดเลยปะโถ ไม่เหลือจะใช้ บอกเลยว่าเกลี้ยงจัดจัดโอ้ย potato ก็นี้แหละ แล้วผมเพิ่งรู้ว่า potato สามารถเอาไปย่างได้อย่างนี้เว้ย ไม้ โอ้ยเฮียไม้ ไม้เหลือสิบเอ็ดอัน สู้มาก ใส่ไป อ่ะ ต้มน้ำด้วย ต้มน้ำด้วย หิวน้ำละ หิวน้ำละ อุ้ย อันนี้ก็จะพัง เดี๋ยวต้องจัดของดีๆแล้ว รกหูรกตา ไม่ได้เลย มันขัดใจ เฮียถังพัง ขยันพังเหลือเกิน แค่ตักน้ำมันจะพังอะไรวะ ทุกคนเข้าใจไหม คือเราแค่เอาถังตักน้ำมันจะพังยังไงอ่ะ คือมันรั่วเหรอ ทำไมอ่ะ แปลกๆว่ะ เออ แล้วผมเห็นว่ามันมีเตาใหญ่ เตาใหญ่ไอ้เฮียนี่มาแล้ว ชิบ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  ค้าอันใหม่ก่อน อันเก่าใกล้พัง โฆษณาก็มาอีก ไม่เอ้ย อะไรจะเป๊ะขนาดนี้ เอาอะไรอะไร เมื่อกี้บล็อกเฉย เออ แม่งเอ้ย แล้วเมื่อกี้ผมจะคราฟธนูไว้แต่ลืมไปว่ามันน่าจะยิงไม่ทัน อืม โอเค จัดของดีๆก่อน หอก หอกเชี่ยนี่ทิ้งไปเลย destroy ไปเลย แล้วก็ไอ้ของที่เอาครับ Island Scanner ก็เก็บไว้ก่อน นะ แล้วก็ เออ เออ ลืมไปอันนึง ไมโครเวฟโอเว่น ใช่แล้วขาดมอนเตอร์อันเดียวเว้ย ขาดแค่อันเดียว อันนี้ตะปูก็เก็บกับอันนี้เลยแล้วกันเนาะ นี่ เก็บไว้ที่ตัวดีกว่า เรายังมีไม่เยอะ มาจัดดีๆอ่ะ แล้วก็เอาซี seaweed มาครับเชื่อให้หมดเลย ผมมี seaweed เยอะอยู่นะ เอาเยอะเหรอวะ แค่นี้เอง โอเคประมาณนี้ อาหารไว้ช่องนี้ แล้วก็เอา potato เก็บไป ขวดน้ำเปล่าเก็บไป อาหารสำรองเก็บไป ผมว่าจะเอาอาหารอันเนี้ย ไออาหารสำรองเนี่ยเอาไปที่เกาะนะ เพราะว่าเกาะนี้เราไม่รู้จะอยู่นานแค่ไหน เดี๋ยวอาหารน่าจะหมด แล้วก็อันนี้เก็บไปด้วย เดี๋ยวเอาไปเกาะเหมือนกัน ได้น้ำยัง อ๋อ ลืมใส่แก้วดีกว่า ชิบหายแล้ว เออ โอเค แล้วก็มาคราฟเชือกต่อเลย ยี่สิบเจ็ดอัน จุดจุจัดจัด เฮ้ย ไปไหนน้อง เฮ้ย เฮ้ย ปืน ปืน flare เจ๋ง แต่เราโบกมือเองก็ได้นี่ ถ้าจะเรียกพ่อค้า เฮ้ย ทำอันนี้ก่อนไหม นี่เตาปิ้งอาหารแบบเบิ่มเบิ่มคือ แบบว่า จุจุจักจะเลย คืออะไรอ่ะ ห้ามยกขึ้นเหรอ เอ้า มันเป็นอะไร หมุนอย่างนี้ ผมว่าจะเอาไว้สักตรง ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ่า โอเค เพราะว่าถ้ามันโดนฝนนะ มันจะเปียก มันจะอันนั้นไม่ได้ มันจะ เออ ปิ้งปิ้งย่างย่างไม่ได้ ใส่ไม้เข้าไป แล้วก็ปิ้งเลย มีอะไรปิ้งไหม คอตฟิตตัวใหญ่เบอร์เรอร์นี่ไง ฮะ เท่าเนี้ย คือตอนเราถือมันตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอวะ อะไรวะเนี่ย คือมันย่อส่วนเหรอ เชี่ย มึง magic magic จัด นี่ย่างเลยใช่ไหม เอา potato ไปย่างเลยเรามีเยอะ นี่ เอาปลูกด้วยอ่ะ อ๋อ ปิ้งได้สามอัน เชี่ย มึงงกพื้นที่ยังว่าถึงใหญ่ๆเนี่ย โอ้โห แต่ก็เข้าใจเขาแหละ เดี๋ยวมันขี้โกงเกิน อาหารก็จะหมดหลอด เออ แล้วผมไปศึกษามาแล้ว ไอ้โต๊ะเนี่ย ไอ้โต๊ะกินข้าว เดี๋ยวอย่าบอกว่าขวานกูพังอีก ไม่เหลือ อ่ะ ไอ้โต๊ะกินข้าวเนี่ย มันจะทำให้เราแบบเวลาเรากินอาหารอ่ะ มันจะ ได้ ได้ค่าอาหารเพิ่มขึ้นเว้ย แบบ สมมุติ เอ่อ ผมกินเฉยๆไม่ได้นั่งโต๊ะอ่ะ สมมุติกินได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม พอนั่งโต๊ะมันจะได้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ย เราจะอิ่มนานขึ้นอ่ะ เฟี้ยวปะ เจ๋งเนาะ รีซอสเน็ต เออ เอาสักหน่อย ขยันใช้ไม้ซะด้วย ไอ้ตรงไหนที่ ผมว่าตรงนี้มัน มันมาติดเยอะตรงเนี้ย นะ อุ้ยเหี้ยหิวน้ำจัด กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนเลย แล้วเรือร้างเนี่ยมันมีวิธีรูทของนะ แต่ผมไม่รู้ต้องทำไงอ่ะ ใครรู้ช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะ เออ ผมไม่รู้จริงๆ ผม ผม ผมโง่ไปหมดแล้ว สมองไม่มี ไม่รู้วิธีรูท เชี่ยใส่ไม้แล้วนี่ว่าไม้กูเหลือ โอ้ยไม้หมดเหี้ยเอ้ย เชี่ยเอ้ยไม้หมดแล้ว หาไม้เพิ่มก่อนทุกคน เชี่ยไม้ก็หมด เอ้า ตะขอแพ้ไปไหน ตะขอก็พัง ชีวิตกู มา สปีดรัน ยาวๆฮะ หาทรัพยากร นี่ไงมาติดละ เฮ้ยทำไมมันอยู่ไกลจังวะทุกคนดูดิอยู่ไกลที่ผายแต่ละอย่างไอ้เหี้ย จะเกี่ยวถึงไหมเนี่ยโอ้ ช่วยมาใกล้ๆหน่อยได้ไหม นะมันมันไกลอ่ะ เข้าใจไหมมันไกล มันไกลมากเวอร์ เออเดี๋ยว หลอดน้ำนี่ก็หมดง่ายเลยเกิน เออใส่อะไรนะ เอาใส่ไม้ใช่ไหม ไม้เนี่ยเพิ่งได้มายี่สิบเจ็ดอัน เออต้องขยันหาไม้หน่อยละ แล้วก็ผมว่าจะคราฟแก้วเพิ่ม คราฟทำไมมีแก้วเพียบไม่ใช่เหรอนี่ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ขออุ้ย ฉลามอยู่ฉลามอยู่เออ คือผมชอบใช้มือเก็บมากกว่าไงมันเร็วกว่า หน่วยเรือโจรสลัดใหม่ละ อายุบิวอยู่เมโวโอริยาชิลี อืม เอ้ยเริ่มมาใกล้แล้วผมชอบงี้แหละเงืองี้แหละมาอุ้ยชอบจัด มาเยอะงี้ผมชอบเลย มานี่เออ มาอีกมาอีก ฮึบ มาบ อืม มานี่น้อง ไปไหน โอเคฮะแล้วก็มาชั้นสอง ยาวๆฮะได้ซีวีอย่างเยอะ บอกเลย มาต่อเฮ้ยเดี๋ยวขอเก็บบอล มาติดตรงนี้หน่อยฮะไม่เอาสลามมาติดสิแต่จะมาติดก็ได้แล้วจะได้แทงเอาไปกิน ฉลาม อยากกินเนื้อฉลามอยู่ด้วย สวยจ้า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกตกตก ไอ้ตรงนี้เว้นไว้ก่อนเนาะผมผมจะทำเป็นสามเหลี่ยมตรงเนี้ยให้มันแบบ ให้มันเหมือนกับข้างล่างอ่ะ โอ้เชือกหมดแล้วเฮ้ยแต่ใกล้จะเสร็จแล้วนะแป๊บเดียวอ่ะ โคตรเฟี้ยว เฮ้ยเราเปิดพื้นที่โล่งๆหน่อยไหมรู้สึกปิดหลังคาแล้วมัน แล้วมันแบบเนี่ยเออ มันมันดูมืดมนนะ งั้นเราเปิดโล่งตรงนี้แหละเนาะเออจะได้สะดวกสบายหน่อยเวลาจะทำอะไร จะได้มีแสงสว่างส่องถึง นะฮะ โอเคกินน้ำก่อน เอาหมดแล้วเหรอ ไวจัด ต้องขยันอ่าต้องขยันเติมน้ำละในเนี้ย ครับถังต้องสองถังแล้วกัน แบบตักแล้วใส่ตักแล้วใส่เลยจะได้เร็วๆป้าบ ป้าบ โอเคฮะมาฟาร์มต่อ ตักน้ำเฉยอัดอัดอัดไหนๆก็ตักละตักทั้งสองถังเลยอัดอัด โอเคฮะแล้วก็ปิ้งนี้ต่อด้วย สวยจ้า เอ้ยลอยมาติดเลยเมื่อกี้มันเหมือนกำลังจะติดนะ ยาวๆฮะ เฮ้ยเร็วจะอัพเร็วอีกนิดเดียวนิดเดียวเดียวเฮ้ยถ้างั้นคาบธนูเลยไหมเฮ้ย Metal Fist Rod โอเคฮะผมคาบสองอย่างนี้แล้วกันคาบลูกธนูด้วยเออเชี่ยใช้ไม้เยอะจังค่อยก่อนค่อยก่อนหาไม้เพิ่มก่อนเฮ้ยยังไม่ไว้เวลอัพอีกเหรอโอเควับอัพละเอาแต่ปลดล็อกแค่นี้เองแหน่หรือแต่เป็นกระถางใหญ่ใช่ไหมทำเสาตรงนี้หน่อยแล้วกันจะดูแบบไม่โล่งไม่โล่งหูโล่งตานี่โอ้ no เสาไม่ตรงไอชิบหายแล้วไอเวงทุบทิ้งได้ไหมเนี่ยทุบกับขวานใช่ไหมนี่อะไรอ่ะอ๋อมีแบบเล็งเองกับแบบตารางบล็อกเชี่ยเออแบบนี้สิแล้วอันนี้ก็ใช้ขวานทุบทิ้งนะครับขวานก่อนแล้วก็ทุบอืมไม่รู้ได้ของคืนครบไหมนะไม่น่าครบหรอกถ้าครบนี่โคตรใจดีแต่ถ้าไม่ครบก็เออไม่เป็นไรหรอกเออเราค้าเพจเองแหละขยับมาเฮ้ยหมอนี่เอาอีกแล้วชิบหายถืออ๋อหอกอยู่นี่ไม่เห็นอย่ากัดไอ้เชี่ยนี่อย่ากัดเทนไม่เอ้ยโฆษณาจะมาแล้วงั้นครับธนูเลยแล้วกันอ่ะสิบสี่ลูกก็สิบสี่ลูกวะมันน่าจะแรงกว่าหกไม้โง่ๆเนี่ยเพราะมันเป็นตะปูไงโอเคแล้วก็ทำเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะอ้าวหรือว่าต้องเป็นอ่านี่สวยจ้าดอันนี้ได้ไหมไม่ต้องหรอกตรงเนี้ยผมว่าจะทำเป็นระเบียงเลยอะตรงเนี้ยระเบียงแบบดูดูลมชมวิวอะเฟี้ยวเนาะปลูกเพิ่มฮะอุ้ยน้ำจะหมดใส่เลยเฮ้ยเมื่อกี้มันจะปลดล็อกมันปลดล็อกอันใหญ่มาใช่ไหมไออ่าที่ปลูกผักอันใหญ่ปลูกพืชปลูกผักไหนวะเออเออนี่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  big seed bed โอ้มือเฮ้ยหายไปไหนอ๋อตกใจเผื่อไปกดโอเคหาไม้ยาวๆฮะมันไม่มีไม้ใช้ เทเพื่อ เททำไมเนี่ย Inventory full เยละ ไม่มีที่ต้มน้ำแบบว่า อ๋อ เอาของไปเก็บก่อนนะถ้างั้นอะ ผ้าแร็กเก็บไป เดี๋ยวนี่กองนี่กูเก็บไอ้สแคปเว้ย ต้องเขียนชื่อกองติดไว้ละ แล้วผ้าแรกก็เก็บไว้ในกล่องนี้ เดี๋ยวไม่มีกล่องเก็บผ้าแรกก่อนเออใส่ปนกับไม้เนี่ย แล้วก็ไอ้พวกของจิปาถะ บ้าบออะไรของแกใส่ไปเลย เก็บไว้ที่ตัวดีกว่า อืม แล้วก็น้ำกินเลยฮะ หิว ป้าบ อืมอร่อย ใส่ไปแล้วเนาะ แล้วก็ไม้ใส่เข้าไปเอาไม้เหลือหกอัน โอเค อันนี้ขาดอะไรขาดแก้วใช่ไหม ขาดแก้วก็ เอาแก้วที่มีนี่แหละ ไหนแล้ว นี่ เอาแก้วถือไว้ที่ตัวดีกว่าเนาะ เออจะได้ไม่ลำบาก เวลาจะกินน้ำอ่ะ มันลำบากต้องเปิดช่องกระเป๋ากินอยู่ นี่ไงมาติดแล้ว มานี่น้องไปไหน เยี่ยม อืมความสวยนี่มันสวยจริงๆเลย แหม ข้อจะสวยกราฟิกสวยนะครับเกมนี้ผมว่าดีดูเงาน้ำซะก่อน เฟี้ยวเกินยิ่งถ้าใครปรับภาพสูงนะอันนี้ผมก็ปรับภาพสูงนะแต่สูงไม่สุด เกือบจะสุดแต่ก็ยังยังมีสุดกว่านี้นะ อ่ะกูเลี้ยวทีแม่งไปทั้งไปทั้งตะขอเลย เลี้ยวหน้าจอเด็กไม่แดะประตู อึ๊บ มา ไม้พอยัง เออ ผมไม่อยากจะทำเป็นกำแพงอ่ะเพราะมันมันจะบดบังวิวทิวทัศน์ แล้วมันจะแบบอันนั้นยากด้วยเวลาเราจะ เกี่ยวตะขออ่ะเข้าใจปะ เออมันจะยากตรงนี้แหละ แล้วก็ที่อาหารหมดละ กินเลยแล้วกัน เฮ้ยเรามาใช้ประสิทธิภาพอันนี้หน่อยไหม ดูมันจะเฟี้ยวจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นแบบอัปเกรดนะครับทุกคนเป็นเมทัลเป็นเหล็ก อุ้ย มีคันเบ็ดอย่างนี้ก็สวยสิ ซีวีแน่นอนเฮ้ยซีบีดซีบีด ปลาทองทะเลหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้คือปลาอะไรนะ โอเคฮะ เอ่อน้ำก็ อ่ะกินเลย เอา ไปใส่ในนี้เฉย ต้มน้ำต่อเลย แล้วกูเททำไม ตักแล้วเทตลกมากเหรอ ชีวิตมีสีสันนักเหรอ เอาอีกแล้ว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 กูจะหยิบถังอีกถังหนึ่งไอ้เจ้ย เป็นอะไร บ้าบอ ผมเชื่อว่าถ้าเทน้ำลงไปในที่กรองปุ๊บ บอกเลยว่าน่าจะพัง นั่นเห็นไหม โอเคอันนี้ พัง โอ้ยไม่พังเว้ยเทียวเกิน โอ้ไม้ก็ต้องใช้ กิน ต้ม โอเคฮะ แล้วก็เก็บ เฮ้ยกล่องกล่องมากล่องมากล่องมาเยอะมาก ปึ๊บ ก็จะน่าจะมาอีกแหละ ทุกทีเลย ตอนจะทำอะไรสำคัญสำคัญ ตอนจะฟาร์มของเนี่ย คนกำลังจะฟาร์มของ สบายสบาย โตแล้วปะ เออโตแล้ว แล้วก็ แล้วก็ใส่ลงไปฮะ ป้าบ อย่างนี้ อืม โอเค ในเมื่อพ่อค้าไม่มาก็ผมว่าสำหรับ part นี้เนี่ย ค่อยต่อเนาะ เออ ผมนึกว่าพ่อค้าจะมาใน part นี้ไง เนี่ยมันไม่มาสักที เออว่าต้องนอนก่อน อ่ะนอนก่อนคืนนึงอ่ะ แล้วก็ skip ไปเลย มาไหม ลองรอดูก่อนว่ามาไหม คือถ้าไม่มาเนี่ยก็ เออ ไว้ต่อใน part หน้า แต่ถ้ามาก็จะได้ทำ island scanner เลยไง อืม เหมือนจะไม่มา โอเคครับ ก็ถ้างั้นก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้ต่อใน part หน้าเนาะ ซึ่งใน part หน้าเนี่ยผมว่าจะทำเป็น ชั้นสองเนี่ยเอาไว้เสร็จเลย เอาไว้สวยเลย แล้วก็ทำ island scanner ให้เสร็จนะ เออ แต่ต้องรอพ่อค้ามาก่อนอีกทีนึง ต้องมาแล้วแหละพรุ่งนี้เออ part หน้าต้องมาแล้วแหละ ไม่งั้นไม่ได้ไปเกาะกันเว้ย โอเคครับ ก็บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันนะครับ ทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะครับ